ภาษาไทยใช้ให้ถูก
เก่ง คำนี้ไม่ได้มีความหมายเพียงว่ามีความสามารถในทางใดทางหนึ่งเท่านั้นนะคะ อย่างเช่น เรียนเก่ง ค้าขายเก่ง ร้องเพลงเก่ง เป็นต้น แต่เก่งยังมีความหมายอย่างอื่นๆอีก เช่น หมายถึงง่าย ได้ง่าย หรือบ่อยๆ เช่น ลืมเก่ง หลับเก่ง โกหกเก่ง เก่งยังใช้ประกอบหลังคำลักษณะนามบางคำ ซึ่งจะมีความหมายว่า เด่น ดี หรือที่เจ้าของชอบใช้เป็นประจำ เช่น เสื้อตัวเก่ง ปากกาด้ามเก่ง ก็หมายถึงเสื้อหรือปากกาที่เจ้าของชอบใช้เป็นประจำ ไก่ชนตัวเก่ง ปลากัดตัวเก่ง ซึ่งก็หมายถึงไก่ชน หรือปลากัดที่ชนะการแข่งขันอยู่เสมอๆค่ะ นอกจากนี้แล้วเก่งยังหมายถึง มักจะเป็นเช่นนั้นเสมอๆ เช่น เที่ยวเก่ง คุยเก่ง นอนเก่ง เป็นต้นค่ะ